ครับนี่คือตัวเพลี้ยกระโดดปีกยาวครับ เป็นแมลงที่น่าสนใจนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะหัน ก้นให้เราครับ อันนี้เห็นหน้ามันนะฮะ ปากยาวๆนะฮะมีเพลี้ยกระโดดก็เป็นแมลงก็จะมีขาทั้งหมด6ขาครับก็ เป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวที่ มีปัญหากับพืชหรืออะไร หรือเปล่าครับเพราะว่า เท่าที่เคยดูแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกับใครนะฮะ ก็คงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ น่าสนใจ คือ ถ้าเราไปใกล้ๆมันแล้วมันก็จะกระโดดนะฮะ ก็เป็นเพลี้ยกระโดดนะฮะ ชื่อของมันก็อย่างนั้นนะฮะ อาจจะอยู่เดียวๆแล้วอยู่เป็นหลายๆตัวนี่ลองดูที่ว่ามันจะกระโดดเปล่า ยอมกระโดด นี่มาหาเพื่อนมันนะฮะ เพื่อนมันนี่หันหน้าชนกันนะครับนี่ฮะ ด้านหน้ากับด้านหลัง นี่ฮะ จริงๆแล้วก็จะมีอยู่หลายตัวนะฮะ ลองดูซิว่าจะกระโดดจริงหรือเปล่า ไว้วันนี้ทำไมถึงไม่กระโดด เฮ้ย แปลกใจ ครับ ปกตินี่ถ้าเจอมันถ้าเห็นมันใกล้ๆนะฮะ มันก็จะกระโดดฮะ มันอยู่กันหลายตัวเลยนะฮะนี่ฮะ ก็เป็น สิ่งมีชีวิตที่ ให้รู้จักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เพลี้ยกระโดดปีกยาว อันนี้ด้านหลังมัน เผื่อไปเจอที่ไหน หน้าตาอย่างนี้ ก็จะได้บอกเขาได้ว่าตัวนี้ชื่อว่า เพลี้ยกระโดดปีกยาว